สอบถามหน่อยครับเจ้าพ่อระหว่าง Xiaomi 15 นาทีกับ iPhone 4 Pro Max เน้นถ่ายรูปวิดีโอรุ่นไหนดีครับ Xiaomi 15 นาทีหมายถึง Xiaomi 15T ใช่ไหมครับสหาย และ iPhone 4 Pro Max iPhone 4 มี Pro Max ด้วยเหรอครับสหาย น่าจะหมายถึง iPhone 14 Pro Max นะเจ้าพ่อขอแยกถ่ายรูปกับงานวิดีโอดีกว่านะครับสหาย เพราะว่ามันเด่นกันคนละแบบเลยอะ Xiaomi 15T เซนเซอร์ใหญ่ 50 ล้านพิกเซล HDR ภาพกลางวันคมชัดแต่โทนสีบางครั้งไม่สม่ำเสมอ มี Ultra Wide และ Telephoto แต่ไม่มีเลนส์ macro รองรับ HDR 4K การประมวลผลภาพถือว่าทำงานได้เร็ว แต่บางครั้งสีและ Dynamic Range ยังไม่เสถียร ราคาถูกกว่า คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสเปคครับ iPhone 14 Pro Max ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล มี Ultra Wide และ Telephoto คุณภาพสูง มี Action Mode กันสั่นสุดยอดอะ Cinema Mode Dolby Vision HDR ส่วนการประมวลผลของ Apple ทำให้ภาพวิดีโอสมดุลมากอยู่แล้วครับสหาย แพงกว่าแต่คุณภาพและ Ecosystem ของ Apple แจ่มจริง ถ้าสายเน้นถ่ายวิดีโอจริงจังนะ iPhone 14 Pro Max เหมาะกว่า อันนี้เจ้าพ่อแนะนำสหายที่เน้นใช้งานวิดีโอกล้องหลังเป็นหลักเลยนะครับสหาย เพราะมี ProRes แบบ 4K ระบบกันสั่น Action Mode Cinema Mode แบบ 4K ซึ่งโหมดพวกนี้ครับ iPhone 14 Pro Max เป็นรุ่นตั้งต้นที่ทำแบบนี้ได้ ส่วน Xiaomi 15T ยังติดเช่น กันสั่นยังไม่ค่อย work อย่างถ่ายในที่แสงน้อยจะเห็นชัดเลยนะครับ และแบตลดไวด้วยนะสำหรับงานวิดีโออะแต่ถ้าถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้าถือว่ายังแจ่มกว่า iPhone มากเลยครับสหาย ในส่วนอื่นๆ เช่น การถ่ายรูปนิ่ง ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเจ้าพ่อก็เชียร์นะ และมันคุ้มค่าในราคาย่อมเยาเลยนะ Xiaomi 15T ตอบโจทย์ครับ ให้คุณภาพใกล้เคียงรุ่นโปรในราคาที่ถูกกว่า เหมาะกับสหายที่อยากได้กล้องดีแต่ไม่อยากจ่ายแพงครับและอยากให้เจ้าพ่อรีวิวอะไรกดติดตามคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับสหาย